เธอตามทำไมถึงเปลี่ยนไปไม่รักกันแล้วใช่ไหม หลอกนะทำไมสิถามไรไม่ตอบ บางให้พอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าแฟนของใครไม่รู้ว่าของใครแต่รู้ว่าถูกใจเหลือเกินแค่เพียงเธอมองมาแค่เพียงได้สบตาไอ้ยะลังกามันเพลิดเพลินแค่เธอเดินมาทักทายหัวใจฉันแทบจะวายแค่แล้วแค่ได้เรียกตรงตา ฉันไม่ได้ใจง่ายก็แค่มันอยากได้ อยากได้เธอมาใกล้ชิดกัน งั้นเช็คอินเอาไว้ก่อนเช็คเช็คเช็คอินที่ใจน้องก่อนถ้าเหนื่อยก็นอนพักที่ห้องน้องก็ได้เช็คอินที่ห้องน้องก่อนห้องน้องมี ไวไฟ สัญญาไม่ทำไร แค่นอนจับเฉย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 ๆไม่ก็เลยแน่นอน จับมือเฉยเฉยๆจริงๆ แค่เพียงเธอมองมาแค่เพียงได้สบตาไอ้ยะลังกามันเพลิดเพลินแค่เธอเดินมาทักทายหัวใจฉันแทบจะวายแค่แล้วแค่ได้เรียกตรงตา ฉันไม่ได้ใจง่ายก็แค่มันอยากได้อยากได้เธอมาใกล้ชิดกัน งั้นเช็คอินเอาไว้ก่อนเช็คเช็คเช็คอินที่ใจน้องก่อนถ้าเหนื่อยก็นอนพักที่ห้องน้องก็ได้เช็คอินที่ห้องน้องก่อนห้องน้องมี ไวไฟ สัญญาไม่ทำไร แค่นอนจับเฉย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 ๆไม่ก็เลย แน่นอน จับมือเฉยๆจริงๆ สวัสดีค่ะ
พี่ไม่ใช่คนลำบากและพี่ก็ไม่ชอบลวนลามเป็นความจริงใจนะน้องเฮอพี่เคยเป็นในมือปอกเด้งยก
And welcome back to this U S Open Office Plan.
Miller just lobbed a message way over Jones's head using some technical jargon.
สวัสดีค่ะ
Oh, and Jones brings the heat with a perm eyelash.
มาจะมีสู เออเออหูแล้ว
S K L. Hello. Bye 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 bye.
เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมออีแม่อีพ่อดังมาก็ใส่ให้ตั้งใจบอกเคยแล้วไหลทะเลทะเลออกเส้นทาง
แต่มามือนี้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 
มีบุญมีงานอยู่บ้านข้างหน้าขวางทางสามารถเกิดยากลำบากหัวใจของนางสิไปโรงเรียนหรือไปเอาบุญน้อเฮา
ยามเขาลือเขาซาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามมื้อเช้า
เสียงดังตุ้ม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 กระตุ้นทำใจเฮาเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่
ก็เลยแวว่าแปว่าแปว่าแปว่า
ขับรถไปใส่รถแห่เขาไปจอดแท้แน่ละอยู่หน้ารถแห่ก็เลยแวะว่าแปว่าแปว่าแปว่าขยับไปเต้นแท้แน่ละยกมือแก้แน่ละอยู่หน้ารถแห่ ใจมันม่วนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแลอย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถแห่ เรียนเรียนมอมือนี้ขอผ่านขอโดดโรงเรียนมาแห่
สวัสดีค่ะ
เดียวก็คงบ่ฝึกดอกละแม่สิแค่เอาดอกกันครูให้สูนให้รอมือนี้พอลานันหนูนั่นค่ารถแห่มือนี้พอ ย้อนเขาลือเขาซาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่
ลือเขาซาว่ามีรถ วงใหญ่คักแน่แห่ยามมื้อเช้าเสียงดังตึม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 ระหึ่มตำใจ
แห่ยามมือเศร้า เสียงดังตึมตึม ตำใจเอาเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่
ก็เลยแวววับแววับแววับแววับรถรถ
ขับรถไปใส่รถแห่เขาไปจอดแท้แล่ละอยู่หน้ารถแห่
รถแห่
ก็เลยแวววับแววับแววับแววับขยับไปเต้นแท้แล่ละยกมือ
แก้และละอยู่หน้ารถ
อยู่หน้ารถแห่ จังมันมวนคักแน่สาวนักเรียนเอ้ยแอแลอย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ
แม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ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 ว่าเจอหนูอยู่หน้ารถ
เด้อค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะเมื่อเจอหนูอยู่หน้ารถแห่
ผู้สาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ สวัสดีค่ะ
ให้การซักผ้าสะดวกได้ทุกเวลา The Art of Ease Hitachi.
พี่เรื่อยมาเรียงเรียงอะลุกออกจากเตียงอะล้างหน้าล้างตา ไม่ต้องแต่งให้สวยเหมือนนางฟ้าแค่ทาปากให้แดงแล้วมันมีแรงเดิน
เป็นสาวตา
เป็นสาวตายเด่นสตอ
ยเด่นสตอ
มีออรอมีความจริงใจปานน้องห้อยใหญ่ละพี่ค่อยแดงไหมนั่นน่ะไม่รู้ หัวใจย้วยย้วยจากวันนี้จากนี้ไม่มีใครลองมารักกันแล้วไหมคบกันเอาไหมว่าของอร่อยอร่อยทั้งเพ กินหอยแล้วมีฝรั่งห้อยใหญ่ร้อยหลังพี่ลองแลตา
กินหอยแล้วมีฝรั่งละห้อยใหญ่ร้อยหลัง ที่ลองแล
แล้วให้พี่พาไปกินไข่เข็มใจอยากเห็นว่าร้อยแรง
เข็มชัยยา
ขอแค่เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวแลใคร
จะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจฉันให้เธอ
หัวใจฉันให้เธอ
ไม่ต้องใส่ทองขอแค่ใส่
ไม่ต้องใส่ทองขอแค่ใส่ใจ
รักน้องคน
รักน้องคนเดียว ที่เข้ามาได้มา
ที่ธรรมดา สวัสดีค่ะ
พี่โสดแล้วน้องสาวเมียพี่งูเห่ากับตายซะแล้วให้เด้งและน้องแก้วที่ลองแล
แล้วน้องสาว
ไม่ลา เลยกันไม่ต้องพากินห้อยและพาเอวลอยไปลองกินไข่รักเราจะไม่ไปไหนอย่าไปอยู่ใคร อีกนะ
สวัสดีค่ะทุกคน หัวใจยัวยัวจากคนดีสักทียังไม่มีใครลองมารักกันแลไหมคบกันเอาไหมว่าของรอยรอยทั้งเพ กินหอยแล้วมีพลังหอยใหญ่รอยจังพี่ลองแลตา แล้วให้พี่พาไปกินไข่เค็มชัยยาเห็นว่าร้อยแรง ขอแค่เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจฉันให้เธอ ไม่ต้องใส่ทองขอแค่ใส่ใจรักน้องคนเดียว พี่เข้ามาได้ไหม
กินหอยแล้วมีพลังละหอยใหญ่ร้อยจังละพี่ กินลา แล้วพี่จะพาไปกินไข่เค็มชัยยารับรองว่าร้อยแดง ขอแค่น้องคนเดียวพี่ไม่เลี้ยวแลใครหัวใจพี่ให้น้อง พี่ไม่มีทองมีแต่หัวใจรักน้องคนเดียว พี่ทำได้แน่
หัวใจยัวยัวจากคนดีสักที
ยังไม่มีใครลองมารักกันแลไหมคบกันเอาไหมว่าของรอยรอยทั้งเพ กินหอยแล้วมีพลังหอยใหญ่รอยจังพี่ลองแลตา แล้วให้พี่พาไปกินไข่เค็มชัยยาเห็นว่าร้อย
หน่อยใครเนี่ย
ขอแค่เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจฉันให้เธอ
อ้าโธ่เจอใครวะเนี่ย
ไม่ต้องใส่ทองขอ
สวัสดีค่ะ
มา สักหน่อยสักหน่อย อ่ะขออนุญาต follow นะ ขออนุญาตติดตามขออนุญาตติดตาม
เนี่ยบางคนใส่กันอย่างเงี้ยนิกกี้
อืม ขอบคุณการเข้าใจครับผม
มันก็ไม่เคยทำเป็ดอ่ะ
ถ้าปล่อยใส่ไม่เปลี่ยน
มันเป็นได้เหรอ
ไม่ใส่ไม่ต้องซักไง
มันซื้อมาเลย
มันมันต้องมันต้องมันต้องเบาเสียงโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ที่ต้องเบาเสียงโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งครับ
อะไรนะ
ต้องเบาเสียงโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ต้องปิดเสียงไปเลยโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
หนูไม่ได้ยิน
อ่านั่นแหละมันจะหาย ได้ยินไหมสรุปแล้ว คุณ เอ บี ซี สวัสดีครับผม ทักทายทักทาย ได้ยินไหมฮัลโหล ขอบคุณครับ
อืมทำยังไงนะ
โอ้โห โอ้โห
พยายามบอกใส่อย่างเงี้ยใส่จนให้มันกินอ่ะ
อืม
ว่าทำยังไงวะ มันต้องทำยังไง หนูไม่รู้ ว่าแสนดี
Best in yourself and in others. You make the commitment when times are tough.
สวัสดีค่ะ เสียงปีโนราดังก้องตลอด
ตลอดมาแต่เสียงหัวใจบอกว่าอยากได้เธอมาอยู่แค่แค่ถ้าชอบเลยอยากพาลูกเคยไปฝากแม่ไม่อยากได้แฟนพันแท้แต่อยากได้แฟนเป็นเธอ ก็เป็นแค่เพียงสาวตายไม่สวยไม่เข้าเท่าสาวในว่าลองคบแล้วไม่เคยไล่ใจไม่เคยเคืองคำว่ารักน้องชายไม่เรื่องเราไว้แลกกับเธอคนเดียว ชอบไหมชอบไหมชอบไหมคนนี้รักไหมรักไหมน้องโยคนนี้ได้ไหมถ้าเป็นแฟนพี่ได้ไหมถ้าเป็นของพี่ลองคบกันแล้วพี่จะรู้ว่าน้องจริงใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเจ็บไม่ทำให้เสียน้ำตาบอกกันแล้ว
สัญญาว่าจะไม่ไล่ใจ ใครน้องไม่ใช่คนใจง่ายเพราะสาวใต รักจริง